สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ episode นี้แอดวานพาเพื่อนๆมาอัปเดตกันดีกว่าค่ะ ว่า Tencent Video นะคะ โดย WeTV เนี่ยกับ iQIYI รวมทั้ง Youku จะมีนะคะซีรีส์เรื่องอะไรบ้าง ซึ่งนำพระเอกแล้วก็พระรองที่หล่อมากนะคะหล่อครองใจคนดูมาฝากพวกเรานะคะ <laughs> สำหรับท่านผู้ชายต้องรอไปก่อนเนาะสำหรับท่านที่รอดาราสาวนะคะแอดวานขอทำดาราชายก่อนแล้วกันค่ะ เรามาดูกันที่iQIYI ก่อนนะคะ ในเรื่องของฝ่ายภาคใต้ค่ะ Southern Anecdote นะคะสำหรับเรื่องนี้นานไปซานซูเป็นผู้ที่เขียนนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นในโซนของสุสานเพื่อนๆค่ะ เตรียมดูได้เลยนะคะ ละครแนวระทึกขวัญแฟนตาซีที่เกิดขึ้นในสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะนำแสดงโดยคุณจางซินเฉิง คุณติงวีซีแล้วก็คุณเจียงเพยเยานะคะ เรื่องราวเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ยนะคะไอชีอีเก่งอยู่แล้วคดีฆาตกรรม สุดประหลาดของผีน้ำที่มองกลับไปยังบ้านเกิดค่ะ เป็นเรื่องหนึ่งในชุดนี้นะคะ ที่คุณหนานไปซานซูเป็นผู้เขียนนะคะ เกิดขึ้นนะคะ คดีนี้จะเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ค่ะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับแผนการสมคบคิดของขุนศึก เพื่อจะใช้พืชที่มีพิษร้ายแรงชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อของไอ้พืชที่มันเป็นพิษนี้ชื่อว่าหญ้าพลบค่ำนั่นเองค่ะ ในฐานะของสายลับนะคะ ซึ่งจริงแล้วมาจากแหล่งกำเนิดที่ไม่ได้ตำแหน่งใหญ่โตเลยค่ะ สายลับนั้นมาจากห้องเก็บเอกสารนะคะ จางไห่เยี่ยแล้วก็จางไห่เชี่ยสองคนนี้ได้เล็งเป้าหมายไปที่เรือลึกลับนะคะ ชื่อว่าหนานอัน แล้วก็ถูกดึงเข้าไปในความลึกลับอันยิ่งใหญ่เกี่ยวข้องกับความลับของความอยู่เป็นอมตะความเป็นเซียนค่ะเพื่อนๆแล้วก็ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติรวมทั้งการดิ้นรนเพื่อแย่งชิงอำนาจค่ะ ทีนี้พวกเขานะคะสองคนนี้จางไห่เยี่ยกับจางไห่เชียก็ถูกไล่ล่าในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าเขาไม่ได้อยากจะไปอยู่ตรงนั้น แต่ว่ามันเนาะบังคับสถานการณ์บังคับค่ะ พวกเขานะคะก็ต้องหาโอกาสเอาชีวิตรอดให้ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งนี้แหละมันทำให้พวกเราสนุกเพราะเขาต้องผจญภัยนะคะ เสี่ยงชีวิตออกมาเพื่อจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือต้องรู้ความจริงในสิ่งที่มันเป็นปมลึกลับนั้นให้ได้ค่ะ ติงวี่ซีของพวกเรารับบทเป็นจางไห่เชี่ยนะคะ ผู้ที่มี IQ สูงแล้วก็มีความสามารถในการต่อสู้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นกังฟูนะคะของคุณติงวี่ซีในเรื่องนี้แล้วก็จางซินเฉิงรับบทเป็นจางไหเยี่ยนะคะ ผู้ซึ่งมีจิตวิญญาณนะคะ แห่งจินตนาการมากเลยค่ะ เขาเป็นคนมีบุคลิกที่แปลกประหลาด แล้วก็ให้ความตลกขบขันนะคะ ถือว่าเป็นคู่หูที่จะพาพวกเราแบบไปผจญภัยกันนะคะ สิ่งที่เขาก็เก่งไม่แพ้กับทางด้านของจางไห่เชี่ยก็คือศิลปะการต่อสู้แล้วก็ปากนะคะ บอกเลยปากนี่อ้าปากทีไรนะคะ ก็คือไปเชือดเฉือนคนอื่นเขานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องในเรื่องนี้จะมีความพลิกผันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คดีมีความลึกลับ แล้วก็พาพวกเราไปในจุดที่สับสนอยู่บ่อยครั้งค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องนี้มันเต็มไปด้วยความลึกลับอย่างนี้ เรื่องนี้จะผสมผสานไปด้วยความระทึกขวัญผจญภัยแล้วก็องค์ประกอบทางประวัติศาสตร์นะคะ อย่างที่คุณหนานไผ่ซานซูเขาถนัดนั่นแหละค่ะ ก็เป็นการมาเจอกันเนาะก็เรียกได้ว่าพระเอกกับพระรองนั้นหล่อมากทั้งคู่เลยค่ะ พระเอกคู่หูทั้งคู่นี้เป็นจอมเผด็จการนะคะ มีอย่างพระเอกของพวกเราเนี่ยติงอี้ซีด้วยความที่รับบทเป็นคนที่มี IQ สูงค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่เด่นแล้วก็เลิศแล้วก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองโคตรๆเลยนะคะ เรื่องนี้จะได้เห็นติงอี้ซีขี่ม้าในลักษณะที่เขาไม่ได้แต่งตัวแบบจีน costume โบราณด้วย เรื่องนี้เป็นจีนแบบแนวสาธารณรัฐอะเพื่อนๆ ก็เรื่องนี้น่าจะ on air นะคะ มาพร้อมๆกับทางตำนานจั่นเจาของทาง Youku ค่ะเพื่อนๆก็จั่นเจาก็ส่งหยางหยางมานะคะ ก็หลายท่านก็คงคิดถึงคุณหยางหยางเนาะไม่ได้เห็นคุณหยางหยางผ่านทางหน้าจอละครมานานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเลือกดูกันค่ะสำหรับเรื่องนี้หยางหยางไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีฟางอี้หลุนสุดหล่อมาด้วยคู่กันค่ะก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะตำนานจั่นเจานะคะ จั่นเจาผจญภัยก็ต้องเป็นเรื่องราวของจั่นเจาค่ะ องครักษ์ผู้ถือดาบซึ่งอยู่ในระดับ 4 นะคะ ก็สามารถจะถือดาบอยู่ในท้องพระโรงได้ก็คือปกติแล้วในท้องพระโรงเนี่ยองค์จักรพรรดิเนาะมีอยู่ที่นั่นก็จะไม่ให้ใครเอาอาวุธเข้าไปได้ แต่ว่าจั่นเจาก็เป็นในระดับที่สามารถจะเอาอาวุธเข้าไปได้นั่นเอง คือเขามีหน้าที่อารักขานั่นแหละ ก็เขามีชีวิตอยู่ในรัชสมัยไหนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นจีนโบราณในรัชสมัยของท่านจักรพรรดิเหรินจงแห่งราชวงศ์ซ่งเหนือค่ะ จากนั้นแน่นอนว่าชีวิตเขาไม่ธรรมดานะคะ ก็ต้องโดนตามล่า แล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากกองกำลังต่างๆนะคะ เพราะว่าเขานั้นก็คือได้เก็บหลักฐานการทรยศของอ๋องเซียงหยางเอาไว้ค่ะทีนี้ต่อมานะคะ เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับจินเหมาซูแห่งไปวี่ถังผู้โหดร้าย แล้วก็ใช้แต่ความรุนแรงเสมอ จากนั้นก็สร้างนะคะ สามเหลี่ยมเหล็กขึ้นมาเพื่อนๆของคุณชินแล้วเนาะสามเหลี่ยมเหล็กนะคะ เพื่อการสืบสวนร่วมกับฮั่วหลิงหลง ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของหมู่บ้านหลิงหลงนะคะ ก็ผู้ที่หลบหนีการแต่งงานมานั่นเองค่ะสำหรับฮั่วหลิงหลงนะคะฮั่วหลิงหลงก็จะเป็นคุณจางรั่วหนานนะเพื่อนๆต่อมานะคะ พวกเขาก็ร่วมกันการต่อสู้กับกองกำลังของอ๋องเซียงหยาง แล้วก็แน่นอนว่ามีไขคดีมีช่วยเหลือประชาชน แล้วในที่สุดก็สามารถทำลายพวกเครือข่ายที่เป็นอำนาจโดยมิชอบได้นะคะ ของทางราชสำนัก แล้วก็ ในตลาดเขาเรียกว่า ในไอยุทธภพจะเรียกว่าในตลาดแหมจอมยุทธก็ต้องอยู่ในยุทธภพนะคะ เพราะฉะนั้นจันเจ้านี้จะเป็นภาคที่ต้องผจญภัยทั้งกับอำนาจของราชสำนัก แล้วก็เรื่องราวในยุทธภพด้วยค่ะสำหรับหยางหยางรับบทเป็นจันเจ้านะคะ ก็เป็นอัศวินนะคะครึ่งกึ่งของราชสำนัก แล้วก็กึ่งของยุทธภพนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีฉากที่ไล่ลำกระบี่ฉากต่อสู้ แล้วก็ฉากที่จะต้องได้รับบาดเจ็บอย่าง อย่างเครียดๆด้วยนะคะแต่เขาไม่ตายจันเจ้าไม่ตายแต่พวกเราต้องไม่ลืมว่าจันเจ้าโดยเนื้อหาแท้ๆจริงแล้วเขาไม่มีคู่เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าจะให้จบอย่างไรนะคะแต่จริงพวกเราไม่ได้ต้องการนางเอกเท่าไหร่หรอกเอาง่ายๆเพราะว่ามีจันเจ้าคุณหยางหยางใช่ไหมก็กับฟางอี้หลุนซึ่งรับบทเป็นไปวี่ถังนะคะซึ่งไปวี่ถังบทของฟางอี้หลุนก็เป็นชายหนุ่มที่ไม่มีความยับยั้งชั่งใจเท่าไหร่เนาะทำอะไรตามใจตัวเองมีความหล่อเหลาแล้วก็เป็นนิสัยคุณชายร่ำรวยเพื่อนๆก็อันตรายมีความอันธพาลไม่ใช่อันตรายมีความอันธพาลเล็กน้อยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเขานั้นเป็นพระรองที่แบบชอบตามติดพระเอกมากๆเลยเพราะฉะนั้นจันเจ้านะคะกับไปวี่ถังคู่นี้จะเป็นคู่หูกันซึ่งพวกเราจะรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมีจางล้วนหนานสำหรับเรื่องนี้ <laughs> เอาละค่ะทีนี้อันนี้ผ่านไปสำหรับนะคะทางไอฉีอีแล้วก็โยคุแล้วใช่ไหมต่อไปเรื่องต่อไปนะคะมาทางแมงโก้บ้างเพื่อนๆ Mango TV นะคะเด็ดมากเลยค่ะมีสุยหลงอินนะคะเพลงมังกรน้ำของคุณหลัวอินซีของแอดวานค่ะเรื่องนี้อยากดูนะคะซึ่งแน่นอนว่ามีกลุ่มชายหล่อๆมาเพียบเลยนะคะเรื่องนี้อย่างน้อย4คนเพื่อนๆไม่ต้องมีนางเอกก็ได้จริงๆเรื่องนี้มีแต่ชายหล่อๆนั้นเลยนะคะเขาเป็นตัวเอกหมดนะคะแต่ว่าคนที่เป็นพระเอกเด่นสุดก็คือคุณหลัวอินซีนั่นเองแล้วก็มีคุณเสี่ยวซุนเย่าแล้วก็มีคุณฟางอี้หลุนนะคะมาในร่วมนี้มาเล่นในเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าแบบโอ้หล่อหล่อมากๆนะคะเราจะได้เห็นเคมีของพวกเขาเพราะว่าพวกเขาเดินทางผจญภัยแล้วก็สืบเรื่องราวลึกลับด้วยกันนั่นเองค่ะส่วนถามว่านางเอกมีไหมอ๋อนางเอกอะมีเพื่อนๆจริงๆแล้วมีครบคู่ด้วยนะมีครบคู่ด้วยนะคะคุณ ลั่วอินซีนะคะฝ่ายชายคุณเสี่ยวซุนเย่านะคะแล้วก็มีฟางอี้หลุนรวมทั้งโอ้จืออี้นะคะอ้าวจืออี้นะคะก็มีอยู่4ผู้ชายแล้วก็มีอยู่4ผู้หญิงนั่นก็คือเป่าฉางเอิญนะคะหน้าตาน่ารักมากมาค่ะแล้วก็มีเฉินเย่ามานะคะแล้วก็มีหลินวินนะคะมาด้วยนั่นเองค่ะก็เราต้องไปดูกันเนาะว่าแต่ละตัวละครนั้นนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่บอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องมีนางเอกก็ได้สำหรับเรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับนะคะแต่ว่านิยายมันยาวมากจริงแอดหวานก็อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าในตอนนี้อยากจะเร่งเรื่องไอ้นั่นน่ะ Chasing Jade ให้จบก่อนนะคะสนุกมากเลยเพื่อนๆไปฟังได้ที่ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะเพลงมังกรน้ำเป็นเรื่องราวของพระเอกเนาะถังหลี่ชือนะคะซึ่งเป็นปรมาจารย์ลึกลับเลยค่ะมาจากโลกไหนก็ไม่รู้เพราะว่าเขามาปรากฏตัวนะคะพ่อบุญธรรมเก็บเขาได้อยู่ข้างๆบ่อน้ำเพื่อนๆจากนั้นเขาก็โดนใส่ร้ายโดยหลิวเยี่ยนพี่ชายของเขามาโดยตลอดเลยนะคะทำให้ชีวิตของเขาต้องเข้าไปพัวพันกับข้อพิพาทใน ในยุทธภพด้วย มีเรื่องของศิลปะการต่อสู้ มีเรื่องของคดีทำลายล้างครอบครัว ซึ่งครอบครัวเป็นครอบครัวระดับอ๋องนะ ครอบครัวระดับราชวงศ์นะเพื่อนๆ จากนั้นในขณะที่กำลังสืบสวนคดีนี้นะคะ เขาก็ได้เจอแบบความลับเรื่องอื่นๆ ก็เปิดโปงไปเรื่อยๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของพระราชวังเฟิงหลิวนะคะ มีเรื่องราวของยาพิษชิงกีซิลซินนะคะ แล้วก็ไอยาพิษเนี่ยคือมีผู้ที่เป็นตัวโกงมันต้องการจะเอามาใช้เพื่อควบคุมยุทธภพค่ะ คือถ้าใครโดนพิษไปจะต้องได้รับยาแก้พิษเป็นระยะระยะนะคะ ก็ทำให้พระเอกของเราแล้วก็กลุ่มเพื่อนต้องเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหานี้นั่นเองค่ะ ในเรื่องนะคะ ในนิยายต้นฉบับจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 13 เรื่องราวลึกลับนะคะ จะเรียกว่าคดีหรอ จะเรียกว่าเป็น 13 เรื่องราวลับๆแล้วกัน เอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นแล้วไม่รู้ว่าจะได้ดูครบหรือเปล่าเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้เขาจะตั้งให้เป็นโปรเจกต์แบบ S+ ของทาง Mango TV ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีความหวังว่าคงจะได้ดูทุกๆความลับเลยละกันนะคะ <laughs> ก็น่าดูมากๆเลยค่ะ ก็ด้วยทักษะการแสดงของนักแสดงที่พวกเราได้ยินชื่อมาก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่า on air เมื่อไหร่ก็น่าจะเปี้ยงปังนะคะ ปังปุริเย่แน่ๆเลยนะคะ แล้วก็ผู้ชายก็อย่างที่บอกพระเอกพระรองหล่อมาก ไม่ต้องมีนางเอกก็ได้ แต่ก็ <laughs> มีนางเอกนะคะ ทีนี้ต่อมามาที่ Tencent Video นะคะ WeTV กันบ้างค่ะส่ง The Company นะคะ มาแน่ๆ ปี 2025 ค่ะ เป็นละครแนวแบบสาธารณรัฐด้วยเนาะเป็นแบบแนวแฟนตาซีอิงประวัติศาสตร์นะคะ เฮียเกาเหวยกวงของพวกเราสุดเท่นะคะ มาค่ะเรื่องนี้แล้วก็มาพร้อมกับคุณเหลียงจิ้งคังนะคะ ก็มาเป็นคู่หูกัน แล้วก็ฝ่ายหญิงก็จะมีจางเหมียวอี้มาด้วย แล้วก็มีเหมาเสี่ยวหุยมาด้วย แต่ก็อย่างที่บอก คุณเหมาเสี่ยวหุยเนี่ยเธอสวยนะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นเธอมีผลงานเด่นๆสักเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องนี้เธอมานะคะ เรื่องนี้มีคุณเกาเหวยกวงกับคุณเหลียงจิงคังก็หล่อมากๆแล้วล่ะค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องนี้นะคะ The Company เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนาะ ถ้าเป็นแบบแนวชื่อจีนที่แปลเป็นไทยอ่ะนิยายต้นฉบับชื่อว่าบ้านโง่นะเรื่องเนี้ยเรื่องบ้านโง่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วใช้ชื่อ The Company ก็ได้อยู่ค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของก้านลั่วนะคะ ซึ่งเป็นนักบวชลัทธิเต๋าในสมัยราชวงศ์ฉินเนี่ยแหละค่ะ ก็แต่ว่าเขามีชีวิตเป็นอมตะอยู่มาเรื่อยๆ จนถึงยุคสาธารณะเลยนะคะ อายุก็ 2,000 ปีแล้วพระเอกของเราจากนั้นก็มาตามหานะคะ เพื่อนเก่าของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนเก่าก็ต้องมีความลึกลับ แล้วก็มีความเป็นอมตะเหมือนกันนะคะ เขาก็มั่นใจว่ายังมีชีวิตอยู่ เขาก็มาตามหา แล้วก็มาเจอจริง มาเปิดร้านขาย antique อยู่เพื่อนๆขายของเก่าลึกลับนะคะ จริงๆเวลาที่เราไปเดินเที่ยวอย่างแอดวานไปเดินเที่ยวเนาะในย่านแบบที่เขาขายของ antique แบบของโบราณโบราณอย่างเช่นที่บาเซลใช่ไหมมันจะมีเยอะใช่ไหมคะแอดวานก็มีความคิดนะว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของแล้วเก็บของเก่าไว้เยอะๆเนี่ยเขาน่าจะมีความลับอะไรบางอย่างคือคิดไปเนาะมโน เหมือนกับว่าเป็นเหมือนท่านเขาเดคูล่าอะไรมาหรือเปล่าเก็บของไว้เยอะแยะเลยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ราคาแพงทั้งนั้นเลยพวก antique พวกของเก่าทั้งหลายนะคะก็เป็นว่าเอากลับมาเรื่องนี้ <laughs> ก็นี่แหละก็จริงๆอาชีพที่แบบคนที่เขามีความเป็นอมตะอยู่มาเป็นเวลายาวนานอย่างอายุ 2,000 ปีพันกว่าปีอะไรเงี้ยนะคะก็ต้อง อยู่ในร้านที่เป็นบริษัทที่อยู่ในร้านที่ขายของมีค่าแต่ว่าเก่าแก่อะไรเงี้ยค่ะทีนี้มันก็ต้องมีเรื่องราวของวิเศษอะไรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเทียนรูปนางเงือกกระจกลายปลาแล้วก็มีหน้ากากสีทองอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็จะเต็มไปด้วยปมปัญหาที่ยังไม่คลี่คลายของเจ้าของแต่ละคนซึ่งพระเอกของพวกเรากับเพื่อนซีของพระเอกนะคะก็จะเข้าไปพัวพันด้วยกับเรื่องราวพวกนี้นะคะก็ต้องเจอเจ้าของแรกเริ่มหรือว่าผู้ที่เป็นทายาทที่มีสมบัติเหล่านี้อยู่ในตระกูลหรือในอะไรก็ว่าไปค่ะทางด้านของซูเป่ยลู่นะคะก็จะเป็นสัตวแพทย์สมัยใหม่นะคะแล้วก็เป็นคนที่เดินทางมาจากอีกมิติหนึ่งนะเข้ามาแล้วก็มาเจอกับพระเอกนั่นเองค่ะเป็นเพื่อนแบบในลักษณะที่ข้ามกาลเวลามากันคนละมิติเลยนะคะจากนั้นก็ใช้ ชีวิตเริ่มต้นการผจญภัยในโลกจินตนาการนั่นเองค่ะเดี๋ยวพวกเราก็รอดูนะเรื่องนี้น่าสนใจนะคะเฮียเกาเหวยกวงของพวกเราก็หล่อมากเลยค่ะโครงเรื่องมันอย่างนิยายต้นฉบับเป็นการผสมผสานของประวัติศาสตร์จินตนาการเนาะการเดินทางข้ามมิติแล้วก็ความอารมณ์ความรู้สึกนะคะก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ ได้เจอกับเฮียเกาเหวยกวงนะคะซึ่งรับบทเป็นผู้ที่มีอายุ 2,000 กว่าปีนู่นเลยนะคะมาจากราชวงศ์ฉินนู่นเลยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเล่นได้สบายๆนะคะทีนี้มาที่เรื่องที่ 5 บ้างนะคะเรื่องนี้ก็มาแน่ๆเลยจากทางโยคุนะคะเฉิงอี้ค่ะกลยุทธ์นะคะ24ประการฉางอันนะเพื่อนๆเรื่องนี้นะคะมีเฉิงอี้มีหลิววี่จินมีหวังจินซงนะคะแล้วก็มีโจฉีโอ้ยมีหลายคนมีท่งเหมิงซื่อด้วยหล่อนะคะแล้วก็มีสาวสวยนะคะคุณฉีลู่นั่นเองค่ะเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวนะคะของพระเอกเนาะเชี่ยหัวอันนะคะเชี่ยหวยอันนั้นเป็นเหมือนกับเสมียนนะหน้าที่เขาเนาะเริ่มต้นก็ไม่ต้องสูงเท่าไหร่จากนั้นนะคะอยู่ที่เมืองห้วยหนานซึ่งรัชสมัยที่ถูกอ้างถึงในนิยายก็คือหวนเฉิงค่ะนี้ตระกูลของเขานั้นถูกแบบล่มสลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้ตัวของพระเอกก็ต้องซ่อนตัวแล้วก็อดทนภายใต้ตัวตนแล้วก็ชื่อปลอมๆเป็นเวลาประมาณ10ปีเลยนะคะต่อมาค่ะทางด้านของจักรพรรดิเซียวอูหยางนะคะซึ่งรับบทโดยคุณหลิวอี้จินนั้นเรียกตัวเขาให้ไปฉางอันเป็นการลับด้วยนะคะไปเพื่อจะไปหยุดยั้งอำนาจของเสนาบดีผู้ทรงอิทธิพลอย่างเหยียนเฟิงซานนั่นเองค่ะตัวโกงนะคะคือคุณจางฮั่นวี่นั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่านะคะทางด้านของพระเอกนั้นน่ะจะได้รับโอกาสแล้วก็มีอำนาจขนาดที่เขาเรียกได้ไงคือใหญ่มากอะในตอนสุดท้ายนี้ถึงกับได้รับการแบ่งนะแบ่ง แบ่งพื้นที่ไปปกครองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในเรื่องเดี๋ยวเขาจะได้ร่วมมือกับนายพลผู้ภักดีนะคะ ก็คือกูอี้นักดาบเย่เจิ้งนะคะ ซึ่งรับบทโดยท่องเหมิงซื่อ แล้วก็มีจิตรกรไปว่านนะคะ รับบทโดยฉูลู่นางเอกฉีลู่นางเอกของพวกเราค่ะ จากนั้นนะคะก็ต้องร่วมมือกันเนาะ3คนนี้ไปด้วยกันเรื่อยๆ แล้วก็ทำลายขัดขวางนะคะ การกระทำที่ไม่ดีของข้าราชการกังฉินนั่นเองค่ะ คงเรื่องผสมผสานองค์ประกอบหลายอย่างเข้าด้วยกันนะคะ เรื่องราวของราชสำนัก การแย่งชิงอำนาจนะคะ การสืบสวนสอบสวน แล้วก็แน่นอนว่าเฉิงอี้มาก็ต้องมีศิลปะการต่อสู้มาด้วย เรื่องราวของกลุ่มวีรบุรุษนะคะ วีรสตรีภายใต้ประวัติศาสตร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะก็ต้องมาเนาะเรื่องนี้น่าดูมากๆเลยนะคะยังไม่หมดค่ะ ยังมีจากทางโยคุมาฝากเนาะเรื่องกู่อี้นะคะ เรื่องนี้เป็นแนวสืบสวนคดีอาชญากรรมค่ะนำแสดงโดยหนุ่มหล่อเท่ๆนะคะ คุณจิงโปหลัน คุณจางซ่งหวนนะคะ แล้วก็มีคุณเหยียนนี่คุณเหยียนหนีนะคะ คุณกวนเสี่ยวถงมาด้วยเนาะแล้วก็คุณหลี่เสี่ยวหรันรวมทั้งคุณเฉินเสี่ยวฉุนนะคะ เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าเปิดเผยด้านมืดของการหลีกเลี่ยงภาษีนะคะ ภาษีนิติบุคคล แล้วก็การลักลอบขนของรวมทั้งอาชญากรรมทางเศรษฐกิจอื่นๆอีกด้วย โดยที่มีพระเอกเนาะเป็นนักธุรกิจชื่อว่าเหยียนผิงอันนะคะ รับบทโดยคุณจิงโปหลันนั่นแหละก็กลายเป็นเป้าหมายในการไล่ล่า เพราะว่าเขานั้นดันมีหลักฐานได้หลักฐานเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีนะคะของผู้มีอิทธิพลมาค่ะเพื่อนๆจากนั้นเขานะคะก็ด้วยความที่แบบโดนไล่ล่าจนต้องหาคนช่วย เขาก็เลยต้องไปร่วมมือกับโอหยางฉีซึ่งเป็นผู้อำนวยการแผนกตรวจสอบของสำนักงานบริหารภาษีของรัฐอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมีคนคุ้มครองด้วยอะไรด้วย จะได้มีเจ้าหน้าที่ในการช่วยคลี่คลายคดีนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ถือได้ว่าหลักฐานที่เขามีว่าจะเป็นใบแจ้งหนี้ปลอม การลักลอบขนของแล้วก็มีการหลีกเลี่ยงภาษีค่ะ ซึ่งในที่สุดเรื่องนี้นะคะ พระเอกก็สามารถที่จะช่วยทางการได้ แล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมลงได้นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้จุดเด่นนะคะ ผู้กำกับได้รางวัลชนะเลิศจากเฟยเทียน Golden Eagle แล้วก็ Magnolia Award มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโอ้โหค่ะ ใครๆก็รอดูคุณหลี่ลู่คุณหลี่ลู่เป็นผู้กำกับที่ได้รับรางวัลจากเวทีใหญ่นะคะ มาการันตีกอดไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็โอ้โหได้เห็นชื่อผู้กำกับก็ตื่นเต้นยิ่งกว่าได้เห็นชื่อนักแสดงอีกนะคะ <laughs> เอาล่ะ ต่อมามาที่ Mango TV หน่อยนะคะ ใกล้ปิดท้ายแล้ว Mango TV เรื่อง เขาเอาชื่อที่แปลเป็นไทยเนาะ เพราะว่าชื่อจีนมันออกเสียงยากนะคะ ชื่อฟังเสียงลมค่ะสำหรับเรื่องนี้ยังไม่มีชื่อไทยที่แน่นอน ยังไม่มีชื่อภาษาอังกฤษที่แน่นอนนะคะ สำหรับเรื่องนี้จากทาง Mango TV ค่ะ คุณชูข่ายกับคุณเว่ยเจ๋อหมิงนะคะ มาเจอกันเป็นเรื่องแรก เป็นเรื่องราวของคู่หูนะคะ ยุคสืบสวนสอบสวนค่ะ เรื่องนี้นะคะ เรียกได้ว่านวนิยายต้นฉบับก็คดีถังไร้ชื่อไงเพื่อนๆของคุณหยวนหนิงเคยอ่านกันไหมเอ่ยนะคะ สนุกนะเพื่อนๆแอดวานชอบอ่านเรื่องไขคดี เรื่องสุสานเรื่องอะไรแบบนี้ชอบนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะคุณชูข่ายของพวกเรารับบทเป็นซืออู่หมิงนะคะ เป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ในการไขคดี IQ สูงตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะประเทศจีน <laughs> เขียนนะเขียนมาเวอร์มากเลยค่ะ จากนั้นเขาก็สามารถจะหาเบาะแสนะคะ คดีความลึกลับต่างๆ จากจุดเล็กๆ น้อยๆอ่ะอย่างที่เอามาต่อกันแบบพวกเราก็จะงงว่ามันต่อได้ยังไงวะแต่มันก็สามารถจะไขคดีได้จริง ๆนะคะ เรียกได้ว่าคดีก็มีความแปลกประหลาดมากมายเลย ซึ่งเน้นคดีที่เกิดที่เมืองเทียนตูนั่นเองค่ะเขามีคู่หูนะเพื่อนเพื่อนที่ดีของเขาเนาะหลี่จงชิง แล้วก็ซูเฉียนะคะซูเฉียโล ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของศาลต้าหลี่ก็มี ซึ่งซูเฉียโลนั้นก็รับบทโดยคุณเว่ยเจ๋อหมิงนะคะโอ้ยเจอสุดหล่อสองคนนี้ต้องมีนางเอกไหมเพื่อนๆไม่ต้องมีก็ได้เอาจริง พวกเขานั้นจะเป็นกลุ่มผู้ชายหล่อที่แบบเจอกันครั้งแรกไม่ถูกกันนะคะ มีความคอมเมนต์กันโน่นนี่ แต่แล้วต่อมาพวกเขาก็ข้ามนะคะ ความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันไปสู่ความเข้าใจกัน แล้วก็ร่วมมือกันทำงานนะคะ ปกป้องแล้วก็คุ้มครองผู้บริสุทธิ์ประชาชนเนี่ยแหละค่ะอย่างดีเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นแนว2ฮีโร่เผชิญหน้ากันนะคะ มีทั้งความระทึกขวัญแฟนตาซีผจญภัยนะคะ ถือได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เนื้อเรื่องเนาะจากในนวนิยายต้นฉบับนะเพื่อนๆจะมีคดีของตำนานนักร้องเที่ยงคืน มีปริศนาการซ่อนคนนะคะ ในเอเจนซี่ที่จัดหาสาวสวยอะไรเงี้ย แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเกี่ยวกับเรื่องราวยาพิษที่ลึกลับในงานเลี้ยงฉู่ซุยอีกด้วย ฉู่ซุยหลิวซางนะคะ แล้วก็มีคดีบ้านผีสิง แล้วก็มีคดีดอกไฮเดรนเยียนะคะ ซึ่งเวลาไปไหนฆาตกรมันก็จะทิ้งแบบถ้ามันทำงานสำเร็จเนี่ยไอ้ฆาตกรก็จะทิ้งดอกไฮเดรนเยียเอาไว้นะคะ แล้วก็มีคดีแปลกๆอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าระทึกขวัญมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ก็คลาสสิกแหละ องค์ประกอบคลาสสิกเข้าตรรกะของการสืบสวนนะคะ นี่ก็เป็นซีรีส์ซึ่งมีพระเอกแล้วก็พระรองหล่อมากนะคะ หล่อมากๆแอดวานเอามา ให้เพื่อนๆแบบเป็นน้ำจิ้มกัน แล้วก็รอดูกันในปี 2025 นะคะ เพื่อนๆรอดูเรื่องไหนมากที่สุดเอออย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาบอกแอดวานด้วยค่ะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ